จ้า FC จ๋า เราก็มาดูนะจ๊ะ เวลาที่เสาเสื้อสูบของตระกูลเวฟ 100 มันขาดคา เสามันเล็กนิดเดียวแล้วก็ขาดคาอยู่ลึกๆ แบบนี้นะจ๊ะ จะเชื่อมก็ลวดเชื่อมเข้าไปก็ยากกว่าจะต่อออกมาสัก 2-3 เซน เดี๋ยวมันก็ขาดอีก แบบนี้เราจะมีวิธีการแก้ไขยังไง วันนี้เจ๊ได้นำตัวเครื่องไปทำการแก้ไขมาแล้ว แต่อาจจะผิดหลักวิชาการ ก็มีวิธีการแก้ไขให้สามารถใช้งานได้ โดยการตาบเกลียวเข้าไปเลยจ้า ตาบเกลียวทองเหลือง แล้วก็ตัดให้เสมอกันกับขอบแคร้งอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะจ๊ะ FC จ๋า แบบนี้เลยจ้า แล้วทีนี้เราจะใส่บูชได้อย่างไร ในคลิปหน้า เจ๊มีวิธีการแก้ไขเรื่องของการใส่บูชมาฝากพี่น้อง FC อาจจะไม่เต็มร้อย แต่ได้ 80% ก็ยังดีกว่าไม่ใส่บูชเลย มีวิธีการแก้ไขแน่นอน พบกันคลิปหน้าจ้า